ถ้าพูดถึงรถ 11 ที่นั่งเป็นสมรรถนะที่ดี ผมบอกได้เลยว่าดีไม่พ้นรุ่นนี้ ดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดด้วยนะครับ ให้ถูกที่สุดด้วยนะครับ รถเพิ่งเข้าศูนย์เดือน 7 เองนะ เดือน 7 เองนะ ทีวีตรงกลางนะ แอร์ออกครบทุกตัว มันมีไม่ครบที่นั่งนี่นา ไม่ครบที่นั่งนี่นาท่านขับกลับบ้านได้เลยผ่อนเพียงหมื่นต้นๆผ่อนเพียงหมื่นต้นๆบัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกอาชีพ สต็อกเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าพูดถึงรถ 11 ที่นั่งเป็นสมรรถนะที่ดี เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ผมบอกได้เลยว่าดีไม่พ้นรุ่นนี้ Kia Grand Carnival 2.2 EX ปี 2019-2020 นะครับ รุ่นนี้ผมปล่อยไปเยอะมาก เข้ามาเท่าไหร่ก็ขายหมดเท่านั้นนะครับผม ป้ายแดงขายอยู่ 1,991,000 บาท วันนี้มาอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะครับ ขาย 739,000 บาท ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆต้องบอกงี้ ดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดด้วยนะครับผม เรามาดูสภาพกัน สีเดิมๆนะ รถเพิ่งเข้าศูนย์เดือน 7 เองนะ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะ สภาพเครื่องเห็นไหมเดิมๆเลยนะห้องเครื่องแห้งๆนะครับผม ข้างล่างไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยงอนะ ฝั่งนี้เช่นกันเห็นไหมครับนี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ 2.2 ดีเซล เป็นตัว EX มาพร้อมแม็ก 18 นะครับ ยางปี 2023 เบาะเขาแบบนั่งแล้วสบายนะ 11 ที่นั่งเหลือๆนะ เราดูด้านในหน่อย ด้านนอกด้านในสีเดียวกันนะครับ แผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะ นี่ผมมายังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้นะ เก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะครับผมนะ จอมาพร้อม multifunction นะครับ เกียร์ออโต้นะประตูสไลด์ไฟฟ้านะเดินขึ้นด้านนี้ได้เลยปึ๊บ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 นะทีวีตรงกลางนะ แอร์ออกครบทุกตัว ด้านหลังเขียน EX Grand Carnival มีสปอยเลอร์หลังนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศครีบฉลามนะ ท้ายเป็นท้ายไฟฟ้านะ ตรงนี้มีรอยบุบนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจัดการแก้ไขให้นะครับผมนะ กล้องมองหลังมาครบนะครับนะ ท้ายเดิมๆ เห็นไหมไม่มีขยับของฝั่งเหมือนกันนะ ลายน้ำเหมือนกัน พลาสติกอยู่ครบ เบาะมันไปไหน นี่สงสัยไหมมันมีไม่ครบที่นั่งนี่นา นี่ครับ มันแอบอยู่ตรงนี้ นี่เราก็ดึงขึ้นมาเห็นไหมแถวต่อไปนั่งได้ตรงนี้เลยปั๊บนี่เวลามีของสัมภาระเราก็เอาขึ้นวางด้านนี้นะ สบายๆนะ ใครหารถ 11 ที่นั่งนั่งแบบสบายๆแบบนี้นะครับผ่อนหมื่นต้นๆ กับแคมเปญดีๆ บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับอย่างท่านมีผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน 12 รอบบิลสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะ ถ้าได้สิทธิ์ได้วงเงินท่านขับกลับบ้านได้เลยตั้มย้ำดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับผมใครเกิดเดือนพฤศจิกาหนูเกิดพฤศจิกาผมเกิดพฤศจิกาบอกตั้มด้วยตั้มมีของขวัญวันเกิดให้ด้วย และที่สำคัญนะครับลูกค้าที่มาซื้อกับผมนะที่เป็นสลิปนะวันที่มารับรถสามารถนำสลิปมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก 1,000 บาทนะครับดูด้านข้างเห็นไหมนี่คือสีเดิมๆนะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ มาดูฝั่งคนขับบ้างฝั่งคนขับเบาะปรับไฟฟ้านะพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลยนะใครมองหาอยู่นะครับกับรถสไตล์ 11 ที่นั่งแบบนี้นะคันนี้ตั้มบอกเลยตั้มแนะนำนะต้องบอกว่ารถขับดีสมรรถนะดีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกับ Kia Grand Carnival 2.2 EX นะครับปี 2019-2020 นะวันนี้รถบ้านพลอยขวัญขาย 739,000 บาท ออกได้ทุกอาชีพปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโทรให้ทันครับ 099-408-2222 หรือ 091-120-2384 ขอใส่ตั้มครับ เดี๋ยวตั้มดูแลให้ครับ